สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ติดตามรายการห้องสมุดมนุษย์ออนไลน์ของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านครับ ผมณัฐกฤษ วงศ์เจริญ ที่ปรึกษา 11 ด้านระบบงานนิติบัญญัติ มีเรื่องที่จะมาพูดคุยกับทุกท่านในองค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์ เกี่ยวกับเรื่องของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์นักประชาธิปไตย เหตุที่ได้ทำเรื่องนี้มาพูดคุยกับทุกท่านเนื่องจากว่าวันที่ 8 พฤศจิกายน ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นนักประชาธิปไตย และทรงสร้างคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติอย่างมากมายนะครับ เรื่องที่จะเล่าเนี่ยผมจะขออนุญาตแบ่งเป็น 7 ตอนย่อยนะครับดังนี้นะครับ กรมขุนสุโขทัยธรรมราชา ผ่านฟ้าประชาธิปก เพื่อประสบนิกรสืบสาน เตรียมการร่างรัฐธรรมนูญ เทิดทูนรักษาชาติ สละราชสมบัติและพระมหากษัตริย์นักประชาธิปไตย ซึ่งในเอาไลน์ทั้ง 7 เรื่องเนี่ยนะครับก็จะสอดคล้องกันนะครับ แล้วก็จะแสดงให้เห็นถึงพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 7 แห่งราชวงศ์จักรีนะครับ ในส่วนแรกขออนุญาตนะครับ เริ่มจากกรมขุนสุโขทัยธรรมราชา พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระปิยมหาราชรัชกาลที่ 5 และสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระพันปีหลวงนะครับซึ่ง ท่านเป็นพระโอรสพระองค์สุดท้าย ในพระโอรสพระราชธิดาทั้ง 8 พระองค์นะครับซึ่งในทั้ง 8 พระองค์เนี่ยก็จะทรงมี พระนามไล่กันมาเลยนะครับ ซึ่ง ท่านจะเป็นเจ้าฟ้าทั้งหมดก็คือเจ้าฟ้าพาหุรัตน์มณีมัย แล้วก็เจ้าฟ้ามหาวชิราวุธนะครับพระองค์ที่ 2 ซึ่งท่านสืบราชสมบัติเป็นพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 องค์ที่ 3 เจ้าฟ้าตรีเพชรรุดธำรง พระองค์ที่ 4 เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ องค์ที่ 5 นะครับพระองค์ที่ 5 เจ้าฟ้าสิริราชกกุฏภัณฑ์ พระองค์ที่ 6 เจ้าฟ้าอัสดางเดชาวุธกรมหลวงนครราชสีมา พระองค์ที่ 7 เจ้าฟ้าจุฑาทุตราดิลก กรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัยนะครับและพระองค์ก็คือเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชกรมขุนสุโขทัยธรรมราชา ทั้ง 8 พระองค์เนี่ยก็จะเป็นโอรสใน รัชกาลที่ 5 กับสมเด็จพระพันปีหลวงนะครับซึ่งก็จะมีพระนาม ลำลองที่ชาววังเรียกกันในขณะนั้นนะครับตั้งแต่พระองค์แรกก็คือ สมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธรัชกาลที่ 6 เนี่ยก็จะเรียกว่าสมเด็จ ทูลกระหม่อมนะฮะเรียกว่าทูลกระหม่อมโต เจ้าฟ้าตรีเพชรรุดธำรงก็เป็นทูลกระหม่อมกลางแต่พระองค์นี้ท่าน สิ้นพระชนม์ไปได้อย่างทรงพระเยาว์นะครับ เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชาราชท่านก็จะมีนามว่าทูลกระหม่อมเล็กอันนี้ก็จะเป็นรุ่น จับสามก็จะเป็นรุ่นสามพระองค์แรก ทีนี้ตั้งแต่สมเด็จ เจ้าฟ้าสดางเดชาวุธ กรมหลวงนครราชสีมาเนี่ยท่านก็จะเป็นทูลกระหม่อมเอียดเล็ก เจ้าฟ้าจุฑาทุตราดิลกกรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัยท่านก็จะเป็นทูลกระหม่อมติ๋ว แล้วก็ เจ้าฟ้ากรมขุนสุโขทัยธรรมราชานะฮะหรือพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านก็จะมีพระนามลำลองว่าทูลกระหม่อมเอียดน้อย ซึ่งทั้ง8พระองค์เนี่ยนะครับ หากท่านทรงมีพระชนมากขึ้นเนี่ยท่านก็จะส่งไปศึกษาในยุโรปตามแนวทางที่สมเด็จพระราชบิดาเนี่ยท่านทรงพระราชทานไว้นะครับเราขออนุญาตมากล่าวถึงเจ้าฟ้ากรมขุนสุโขทัยธรรมราชานะครับ เมื่อท่านมีพระนามแรกประสูติว่าเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดช การทรงกรมในสมัยนั้นนะครับ ในระดับที่ท่านเป็นลูกหลวงเนี่ยก็จะเป็นทรงกรมหลังจากทรงเข้าพระราชพิธีโสกัน ซึ่งพระราชพิธีโสกันของพระองค์ท่านเนี่ยก็มีเมื่อมีพระชนได้12พรรษานะครับท่านก็จะเข้าพิธีโสกันพร้อมกับพระองค์เจ้าอุรุพงษ์รัชสมโภช แล้วก็ทรง ได้รับ สถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จ เจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดช กรมขุนสุโขทัยธรรมราชา เมื่อพระชนได้12พรรษานะครับจากนั้นท่านก็เข้าโรงเรียนมหาดเล็กรุ่นเยาว์ แล้วก็ทรงเสด็จพระราชดำเนินมาศึกษาในประเทศฝรั่งเศสและประเทศอังกฤษ ในประเทศอังกฤษเนี่ยท่านก็มาศึกษาที่ วิทยาลัยเอกชนนะครับวิทยาลัยราชแต่ว่าเป็นวิทยาลัยที่เป็นระดับหนึ่งแม้ในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นระดับหนึ่งของโลกนะจากการจัดลำดับ ก็คือวิทยาลัยเนี่ยเป็นวิทยาลัยสำหรับผู้ดีและก็คนที่เคยเป็นมีตำแหน่งทางการเมืองเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีอังกฤษหลายท่านนะครับก็เรียนที่วิทยาลัยอีตัน ซึ่งผู้เล่าเองเนี่ยก็ได้เคยมีโอกาสไปที่วิทยาลัยแห่งนี้นะครับได้มีโอกาสเข้าไปในวิทยาลัยซึ่งท่านคณบดีของวิทยาลัยเนี่ยได้เปิดโอกาสให้เข้าไปชม ห้อง ซึ่งมีพระรูปของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้า ในขณะที่ท่านทรงเรียนที่วิทยาลัยอีตันนะครับ และรวมถึงได้ไปดูสวน คิงการ์เด้น คิงประชาธิปกการ์เด้นซึ่งเป็นสวนที่รัชกาลที่7เนี่ยท่านได้พระราชทานให้กับวิทยาลัยอีตันนะครับ ในการเสด็จพระดำเนินยุโรปในครั้งหลัง เป็นเรื่องที่ น่าสนใจมากนะครับเรื่องนี้ผู้สนใจอาจจะดูว่าตอนท่านไปทรงศึกษาเนี่ย ในวิทยาลัยอีตันเนี่ยท่านก็ทรงทั้งภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสภาษาละตินนะครับแล้วก็ทรงทำคะแนนได้ดีในหลายวิชานะครับ โดยเฉพาะวิชาทางด้านวิทยาศาสตร์เพราะหลังจากทรงจบจากวิทยาลัยอีตันแล้วเนี่ยท่านก็ส่งไปเข้าโรงเรียนนายร้อยที่โรงเรียนนายร้อยวิทยาลัยการทหารบุรี ซึ่งสอนเกี่ยวกับเรื่องของ ทหารปืนใหญ่นะครับจนท่านจบที่โรงเรียนนายร้อยบุรีเนี่ยท่านก็ได้ประจำการในกองทัพอังกฤษนะกองทหารปืนใหญ่เรียกว่าแบตเตอรี่ท่านอยู่ในสังกัด L เรียกว่า L Battery นะอยู่ที่เมืองอัลเดอร์ช็อต ซึ่งเป็นเมืองอยู่ในประเทศอังกฤษนะครับ แล้วก็ทรงเกือบจะได้เข้าร่วมในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแต่เนื่องจากว่าพระมหากษัตริย์ของอังกฤษเนี่ยไม่โปรด ให้เข้าร่วมเพราะว่าทรงเป็นห่วงว่าท่านทรงเป็นเจ้านายนะครับแล้วก็ เป็นพระอนุชาของพระมหากษัตริย์พระองค์นั้นนะครับคือท่านจากพระเจ้าลูกยาเธอเป็นพระเจ้าน้องยาเธอ ในรัชกาลที่6เนี่ยก็ไม่อยากให้ไปเสี่ยงรัชกาลที่6ก็ไม่ทรงยินยอมด้วยนะครับและให้ ลาออกจากโรงเรียน ให้ลาออกจากการเป็นทหารในสังกัดของกองทัพอังกฤษด้วยนะครับท่านจึงต้องเดินทางกลับ ไปยังประเทศสยามนะครับแล้วก็เข้ารับราชการ มาเป็นนายทหารคนสนิทของพระ เชษฐาธิราชก็คือเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถกรมหลวงพิษณุโลกประชาราชนะแล้วก็ทรงทำงาน ทรงรับราชการในกองทหารปืนใหญ่จนเป็นผู้บังคับการ ทหารปืนใหญ่ในขณะนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นพระราชประวัติในเบื้องต้นของกรมขุนสุโขทัยธรรมราชาหรือรัชกาลที่7นะครับหลังจาก ทรงเสด็จกลับมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับเมื่อสมเด็จพระบรมชนกนาถก็คือสมเด็จพระปิยมหาราชเนี่ยท่านสวรรคตเมื่อปี 2453 ก็ได้กลับมาร่วมพิธีพระบรมศพครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็กลับไปศึกษาต่อ จนจบ ที่ อีตันแล้วก็โรงเรียนนายร้อยบุรีนะแต่พอกลับมาครั้งที่สองเนี่ยท่านก็อยู่นานเลยแล้วก็ได้ทรงผนวดที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ซึ่งเป็นเจ้าฟ้าในสมเด็จพระพันปีหลวงองค์ที่สองเนี่ยที่ได้ทรงผนวดในพุทธศาสนานะที่วัดพระแก้ววัดพระศรีรัตนศาสดารามเนี่ยแล้วก็เป็นที่ น่ามหัศจรรย์ได้ว่าท่านเป็นเจ้าฟ้าสองพระองค์ทั้งสองพระองค์เนี่ยได้ขึ้นทรงราชย์ครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ทั้งคู่ก็คือรัชกาลที่ 6 แล้วก็รัชกาลที่ 7 นะครับ ซึ่งในขณะนั้นน่ะสมเด็จพระสังฆราชซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์นะฮะกรมหลวงกรมพระวชิรญาณเนี่ยท่านบอกว่า อยากให้ท่านบวชต่อตลอดเลยก็คือว่าเพื่อจะได้ขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชในอนาคตเพราะมองว่าท่านเป็นเจ้านาย เป็นลูกคนเล็กครับว่าง่ายๆซึ่งมีเจ้านาย ก่อนหน้าท่านหลายองค์ซึ่งโอกาสที่ท่านจะได้ขึ้นเป็นใหญ่หรือว่าขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์แทบไม่มีเลยแต่ท่านบอกว่าท่านต้องพระทัยก็คือว่าท่านต้องพระทัยกับ พระมเหสีในอนาคตคือหม่อมเจ้าหญิงลำไพพรรณีสวัสดิวัฒน์นะครับแล้ว ก็เลยประสงค์ว่าพอลาผนวดแล้วท่านก็จะอภิเษกสมรสกับเจ้านายพระองค์นั้นนะครับ ในที่สุดท่านก็ลาผนวดแล้วก็มาประกอบพิธีอภิเษกสมรส กับหม่อมเจ้าหญิงลำไพพรรณีสวัสดิวัฒน์ซึ่ง ตอนนั้นสมเด็จพระนางเจ้าลำไพพรรณีเนี่ยท่านมีพระชนได้14พรรษา ส่วน พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าหรือเจ้าฟ้ากรมขุนสุโขทัยธรรมราชาเนี่ยท่านอายุ25พรรษานะครับแต่ว่าเป็นพิธีอภิเษกสมรสของเจ้านาย แบบสมัยใหม่นะฮะ เป็นครั้งแรกเลยนะครับท่านประกอบพิธีสมรสที่อยุธยานะครับพระราชวังบางปะอิน เมื่อวันที่26สิงหาคม 2461 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยเมื่อทรง สมรสกับสมเด็จพระนางเจ้าลำไพพรรณีแล้วเนี่ย มันก็มีสุขภาพไม่แข็งแรงนะครับซึ่งพระโอรสในสมเด็จพระพันปีหลวงส่วนใหญ่ท่านก็จะมีโรคประจำพระองค์นะฮะของ พระองค์ท่านเนี่ยเป็นโรคเกี่ยวกับโรคไข้ส่าก็ต้องไปรักษาตัวท่านก็เลยขออนุญาตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยขอไปรักษาพระองค์ที่ยุโรป โดยมีสมเด็จพระนางเจ้าลำไพพรรณีเนี่ยซึ่งเป็นหม่อมเจ้าหญิงลำไพพรรณีในฐานะ ที่ท่านเป็นพระชายาเนี่ยโดยเสด็จไปด้วยแต่ว่าท่านไปแล้วเนี่ยเมื่อรักษาพระองค์เสร็จท่านก็ขออนุญาตเข้าเรียน ในวิชาการทหารขั้นสูงนะครับคือ วิทยาลัยเสนาธิการทหารบกของฝรั่งเศส ซึ่งท่านก็สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเสนาธิการทหารบกนะครับ ร่วมรุ่นกับในนั้นมีคนสำคัญที่ร่วมรุ่นกับท่านก็คือท่านประธานาธิบดีเดอโกลของฝรั่งเศสซึ่งท่านจะมีบทบาทสำคัญ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับ หลังจากท่านสำเร็จการศึกษาแล้วนะท่านก็เสด็จกลับมาที่ประเทศไทยนะครับ ก็น่าจะเป็น ช่วงแรกนี่แหละครับที่เราให้เห็นถึงในช่วงที่หนึ่งก็คือเรื่องของกรมขุนสุโขทัยธรรมราชา ในตอนที่2เนี่ยที่เราจะนำเสนอในเรื่องของผ่านฟ้าประชาธิปกก็คือการขึ้นมาเป็นองค์รัชทายาทนะครับ ก็อย่างที่เรียนกับทุกท่านไปนะครับว่า ในขณะนั้นเนี่ยมีเจ้านายหลายพระองค์เลยที่อยู่ในลำดับในการสืบราชสมบัติก่อนพระองค์ท่าน แต่ว่าท่านก็ทยอยกันสิ้นพระชนม์นะครับ เริ่มตั้งแต่ปี 2463 ที่เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชาราชนะครับ ท่านก็สิ้นพระชนม์ที่สิงคโปร์ จากนั้น อันนี้ก็คือทูลกระหม่อมเล็กท่านสิ้นก่อน องค์ที่สองที่สิ้นก็คือทูลกระหม่อมติ๋ว กรมขุนเพชรบูรณ์ นะฮะกรมขุนเพชรบูรณ์ท่านก็สิ้นนะครับเจ้าฟ้าจุฑาทุตธราดิลกกรมขุนเพชรบูรณ์ก็สิ้น ถัดมาเนี่ยองค์ที่ ทุกคนคิดเลยว่าจะต้องได้ขึ้นครองราชย์แน่ๆเลย ก็คือเจ้าฟ้า กรมหลวงนครราชสีมา เจ้าฟ้าอัสดางเดชาวุธเนี่ยเข้ามาสิ้นอีก ในช่วง 2467 2468 เนี่ย ซึ่ง ลำดับการสืบราชสมบัติก็มาถึงพระองค์ท่าน แต่ก็ยังไม่แน่นอนนะครับ เพราะว่าตอนนั้นนะสมเด็จพระนางเจ้าสุวัฒนา ซึ่งเป็นพระมเหสีในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในทรงพระครรภ์อยู่ ในพระราชพินัยกรรมของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเนี่ยรัชกาลที่ 6 ท่านก็บอกไว้ว่าถ้า ท่านมีพระโอรส ท่านก็จะให้เจ้าฟ้ากรมขุนสุโขทัยธรรมราชาเนี่ยเป็นผู้สำเร็จราชการ จนกระทั่งพระโอรสของท่านเป็นพระมหากษัตริย์โดยสมบูรณ์ แต่ว่าถ้า ไม่ได้เป็นพระโอรสเนี่ยก็จะให้เจ้าฟ้ากรมขุนสุโขทัยธรรมราชาเนี่ยขึ้นทรงราชย์ แต่ว่าในวันที่ 11 พฤศจิกายน 2468 เนี่ยซึ่งยังไม่มีพระประสูติการของสมเด็จพระนางเจ้าสุวัฒนาเนี่ยท่านก็ สถาปนา รัชกาลที่ 7 นะครับ เป็นเจ้าฟ้ากรมหลวงสุโขทัยธรรมราชา ก็คือสถาปนาขึ้นจากกรมขุนเป็นกรมหลวง วันที่ 25 พฤศจิกายนเนี่ย สมเด็จพระนางเจ้าสุวัฒนาเนี่ยก็ให้กำเนิด ซึ่งท่านก็ได้ยินเสียงแล้วล่ะ มันไม่ใช่เสียงปืน เพราะสมัยก่อนถ้าเป็นลูกชายนะง่ายๆนะครับ ก็จะมีเสียงปืน ถ้าเป็นลูกสาวก็จะมีเสียงปี่พาทย์ประโคม ก็ปรากฏว่าเสียงปี่พาทย์ประโคมก็กระหึ่มในทั้งกรุงเทพนะครับ ท่านก็ดูโอ้ไม่ใช่ ลูกชาย ก็เป็นสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตน์นะฮะ ท่านก็บอกท่านก็ลูบพระองค์รัชกาลที่ 6 ก็ลูบพระองค์เจ้าฟ้าเพชรรัตน์นะครับท่านก็นั่นไปก็ สวรรคตในคืนของวันที่ 26 ก็คืนต่อมานะครับ คืนวันที่ 26 พฤศจิกายน 2468 เจ้านายก็มาประชุมกันในพระบรมมหาราชวังนะครับ ว่าพระองค์ใดจะขึ้น ตอนนั้นเนี่ยถ้าก็ยังมีพระโอรสที่เป็นพระเจ้า พระเจ้าพี่หยาเธอเนี่ยคือมีเป็นพี่ของท่านในหลายพระองค์แต่ว่าองค์ที่ทรงมีพระราชอำนาจแล้วก็เป็นที่เกรงกลัวของทุกคนมากที่สุดเนี่ยก็คือเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรค์วรพินิจ เจ้าฟ้าบริพัตรนะฮะสุขุมพันธ์ซึ่ง รัชกาลที่ 7 ท่านก็คิดว่าน่าจะพระราชสมบัติน่าจะเปลี่ยนไปเป็นเจ้าฟ้าบริพัตรมากกว่านะครับแต่เจ้าฟ้าบริพัตรบอกว่าโดยที่รัชกาลที่ 6 ท่านมีพระราชพินัยกรรมอยู่ แล้วก็ท่านก็บอกว่าเหมาะสมเพราะว่าเป็นสายของพระพันปีหลวงพระองค์สุดท้าย ท่านก็ ขอให้สมเด็จเจ้าฟ้าประชาธิปกเนี่ยขึ้น ครองราชสมบัตินะครับก็มีการตกลงกันในหมู่เจ้านายซึ่งยังมีเกร็ดเยอะเลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถดูได้จากหนังสือของ หม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยดิศกุลท่านได้บันทึกเอาไว้นะครับ ในที่สุดรัชกาลที่ 7 ท่านก็ทรงยินยอมก็ขึ้นครองราชสมบัติซึ่งการขึ้นครองราชสมบัติเนี่ยครั้งแรกเนี่ย ท่านก็จะเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเจ้าฟ้าประชาธิปก กรมหลวงสุโขทัยธรรมราชาก่อนเพราะว่า ตามประเพณีแล้วเนี่ยก็คือต้องรอเลิกนะฮะรอที่จะมีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกก่อน เนื่องจากว่าการนับปีใหม่ไทยตอนนั้นนะครับเราไม่ได้นับว่าธันวาเนี่ยเป็นสิ้นปีแต่เรานับว่าเริ่มวันที่ 1 เมษายนเป็นวันขึ้นปีใหม่เนี่ย โหรก็ให้ฤกษ์ว่าวันที่ขึ้นของราชสมบัติที่ประกอบพิธีบรมราชาภิเษกเนี่ย ควรจะเป็นวันที่ 25 กุมภาพันธ์นะฮะ 2468 ในขณะนั้นนะไม่ครับว่าของนับตามประเพณีเดิมแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นปี 2469 นะครับก็คือนับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมเพราะฉะนั้นการนับ วัน ปีใหม่ไม่เหมือนกันการนับปีพศเนี่ยก็ต้องอธิบายให้ ท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยได้เข้าใจตรงกันก่อนนะซึ่งเมื่อประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2468 ตามปฏิทินเก่าแล้วนะครับก็มีพระราชพิธี หลายอย่างนะครับรวมถึงพระราชพิธีในการสถาปนาหม่อมเจ้าหญิง ลำไพพรรณีสวัสดิวัฒน์ขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าลำไพพรรณีพระบรมราชินีด้วยนะครับซึ่งพระราชพิธีก็จะประกอบกันที่พระที่นั่งพระบรมราชวังนะครับตั้งแต่พระที่นั่งไพศาลทักษิณ เป็นต้นมานะครับก็จะทางสื่อต่างประเทศก็จะมีการลงข่าวตอนนั้นก็เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ ที่พระมหากษัตริย์ขึ้นครองราชย์เนี่ยต่างประเทศก็สนใจเนื่องจากว่าเป็นยุคที่ประเทศไทยเนี่ยมีความสัมพันธ์กับประเทศตะวันตกรวมถึงว่าเริ่มมีการแก้สนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมหลายฉบับ อันนี้ก็เป็นส่วนของผ่านฟ้าประชาธิปกนะครับคือการขึ้นมาเป็นองค์รัชทายาทแล้วก็การขึ้นของราชสมบัติของพระองค์ท่านนะครับ เมื่อทรงขึ้นของพระราชสมบัติแล้วเนี่ยก็ทรงมีพระบรม ราโชบายนะฮะซึ่งเราจะนำไปสู่ในช่วงที่3นะครับก็คือเพื่อประสบนิกรสืบสาน ในการสืบสานเนี่ยก็คือเป็นพระราชกรณียกิจที่จะสร้างความผาสุกให้กับอาณาประชาราษฎร์ในหลายเรื่องนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นในช่วงของหลังสงครามโลกครั้งที่1มีปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำไปทั่วโลกเลยประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งนะครับที่ประสบกับปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจตกต่ำรวมถึงการไปศึกษาต่อของบรรดาเจ้านายแล้วก็ชนชั้นสูงเนี่ยที่เริ่มมองเห็นว่าการปกครองในต่างประเทศนะเป็นรูปแบบประชาธิปไตยมีรูปแบบการปกครองแบบรัฐสภา จากประเทศที่ไปศึกษาทางตะวันตกเนี่ยก็อยากให้ประเทศไทยเนี่ยได้เปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการปกครอง ซึ่งในเรื่องของ ในเรื่องต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ทรงแก้มีพระราชดำริที่จะแก้ไขปัญหาทีละอย่างในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนะก็ทรงเลือกในใช้วิธีในเรื่องของการตัดทอนรายจ่ายนะฮะไม่ว่าจะเป็นรายจ่ายส่วนพระองค์ที่ทรงลดลงนะครับต้องตัดรายจ่ายส่วนพระองค์เองเป็น1 ใน 3มีการปรับโครงสร้างของส่วนราชการมีการยุบจังหวัดนะครับแล้วก็ส่วนหน่วยราชการที่ไม่จำเป็น แล้วก็มีการดุลข้าราชการก็คือให้ข้าราชการที่มีความจำเป็นน้อยเนี่ยออกจากราชการ แล้วก็ลดตำแหน่งในระบบราชการลงรวมถึงได้ ส่งให้มีการตราพระราชบัญญัติข้าราชการพลเรือนหลายๆอย่างนะครับคือพยายามทำให้เป็นระบบ ที่มัน เรียกว่าเล็กแต่ว่ามีประสิทธิภาพมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมนะครับอันนี้เป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยัง ได้ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของ การ แก้ไขปัญหาในเรื่องของการศึกษาที่ทำให้ประชาชนเดือดร้อนเช่นระบบการศึกษาฟรี เพราะสมัยก่อนเนี่ยนะครับถ้าว่าไม่ได้มาศึกษาในระบบเนี่ยก็จะต้องเสียเงินจ่ายให้กับทางราชการแทน บางคนต้องขายบ้านบางคนต้องหนีประชาชนเดือดร้อนมากนะครับท่านให้ยกเลิกเรื่องของเงินศึกษาฟรีแล้วก็ให้การศึกษาประชาบาลเป็นการศึกษาแบบให้เปล่า เรื่องนี้ส่งเริ่มต้นขึ้นนะครับเพื่อจะเป็นการปูพื้นเข้ามาสู่การปกครองในระบบประชาธิปไตยและระบบสมัยใหม่เนี่ยซึ่งท่านมองว่าประชาชนเนี่ยต้องมีการได้รับการศึกษาอย่างเต็มที่นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าทรงโปรดในเรื่องของหนังสือและก็ตำราเนี่ยก็โปรดให้สร้างห้องสมุด วชิรญาณซึ่งจะมีหอสมุดแห่งชาติในปัจจุบันเนี่ยนะครับซึ่งก็จะเป็นรากฐานนะครับของระบบห้องสมุดในการให้ความรู้ประชาชนในการศึกษาค้นคว้าสำหรับพระนคร แล้วก็เรื่องของพิพิธภัณฑ์นะครับ ท่านก็โปรดให้สร้างพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติสำหรับพระนครขึ้นมาอันนี้ก็เป็นภารกิจด้านวัฒนธรรมนะครับ นอกจากนั้นก็ท่านก็จะทรง เรื่องของดนตรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดนตรีไทยก็ทรงแต่งเพลงเถานะครับไม่ว่าเพลง คลื่นราตรีประดับดาวเขมรละอองค์ซึ่งเป็นเพลงเถาทั้งคู่นะครับ ถึงปัจจุบันแล้วก็เพลงโหมโรงนะฮะ คลื่นกระทบฝั่ง เหล่านี้เป็นเพลงที่ครูดนตรีไทยเนี่ยยังบรรเลงกันอยู่ในปัจจุบันนะครับก็เป็นเพลงพระราชนิพนธ์ ในพระองค์ท่านแล้วก็ทรงโปรดในเรื่องของภาพยนตร์ด้วยนะครับทรงถ่ายภาพยนตร์สวนพระองค์ไว้หลายมากมายนะครับว่ามีถึง500เรื่อง แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเหลือสืบทอดมา ที่หอภาพยนตร์แห่งชาติเนี่ยประมาณ150เรื่องก็ทำให้เราได้เห็น เหตุการณ์ในรัชสมัยต่างๆได้จากบันทึกเหตุการณ์จากภาพยนตร์นะครับ คือทรงทำทุกอย่างในเรื่องของความเป็นให้เกิดความทันสมัยนะครับ ในเรื่องของ การไปดูแลประชาชนนะครับท่านก็เสด็จ พระดำเนินไปทั่วประเทศเลยเริ่มจากมณฑลพายัพคือทางเชียงใหม่เชียงรายนะครับลำปางก็เสด็จขึ้นไปนะครับจากนั้นก็ลงมาทางใต้มณฑลภูเก็ต ภาคตะวันออกนะฮะเสด็จพระราชดำเนินไปทั่วทุกภูมิภาคนะครับเพื่อรับฟังความเดือดร้อนของพระสงฆ์นิกรนะครับเพื่อจะหาทางแก้ไข ซึ่งท่านก็มองว่าหลายๆประเด็นหลายๆปัญหาเนี่ยอยู่กับเรื่องของการเดินทางนะฮะ ท่านก็ให้ทำในเรื่องของสาธารณูปโภคสาธารณูปการเพื่อให้ความเจริญเนี่ยเข้าไปสู่ท้องถิ่นต่างๆนะครับแล้วก็โปรดให้มีการปกครองส่วนท้องถิ่นเริ่มขึ้นมาด้วยนะฮะเพื่อจะให้ประชาชนเนี่ยได้ฝึกหัด ในเรื่องของระบอบประชาธิปไตยในเรื่องของการปกครองตนเองในท้องถิ่นนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยใน 9 ปีในรัชสมัยโดยเฉพาะในช่วง 7 ปีที่ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เนี่ย ได้ทรงงานอย่างเต็มที่แล้วก็ทรงงานหนักแล้วก็เข้มแข็ง เพื่อที่จะให้ประเทศเราเนี่ยซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงจากช่วง ได้รับผลกระทบจากช่วงเศรษฐกิจตกต่ำภายหลังสงครามโลกเนี่ยให้กลับมาเข้มแข็งแล้วก็ยืนหยัดอยู่ได้นะครับโดยที่ไม่ได้ทรง มีแนวพระราชดำริที่จะกู้เงินเลยนะฮะแต่ทรงคิดว่าให้ประหยัดและลดซึ่งนักเศรษฐศาสตร์ในปัจจุบันได้มาวิเคราะห์แนวทางในการแก้ไข ปัญหาเหล่านี้แล้วก็พบว่าเป็นแนวทางสมัยใหม่ซึ่งทรงมีพระราชดำริแล้วก็วางรากฐานไว้ได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็เป็นส่วนที่3นะครับเพื่อประสบนิกรสืบสานก็คือสืบสานมาจากพระองค์อื่นในการ แก้ไขปัญหานะครับจะเรียกว่าเป็นศาสตร์พระราชาของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ว่าได้นะครับ